เนาะ
ส้มตำจีน
เป็นส้มตำจีนนะทุกคน
แถมแถมแถม
เต้นได้ไหมเต้นนะ ตามกันเต้นนะ
ใส่น้ำปูอ่ะ
อ่ะ
ใส่อ่ะ
อ่ะ
น้ำปู
ปลาร้าใช่ไหม
น้ำถั่ว
น้ำปู
น้ำฮะ
น้ำปู
น้ำปู
น้ำปูอ่ะ
ได้ยินว่าน้ำถั่ว ไม่เป็นกะปิงั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
กะปิกะปิ น้ำจั่วภาษาจีนก็คือภาษาไทยก็จะเป็นอ๋อ เดี๋ยวคือใส่เนื้อฝานดีเถอะวะ
หอมยักษ์
เจ้าสิฝานไร้นี่เนาะมันคือจังบานเฮาเนาะ
เป็นยำได้มากกว่า
เป็นตำแต่ว่าเพิ่นใส่ผักซีว่ะมันคือจังบานเฮาเนาะเขาเจ้าใส่ผักซีนำ
โอ้ใส่มะเขือด้วยเหรอ
อืม
คนกินเผ็ดแต่ว่าฝั่งนี้สวย
อ้วนน่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ขอสากไปเด้
คือน้ำอะไรอ่ะสีขาว ฮะ
โอ้ใส่ซอสเหมือนยำเลยอ่ะ
เป็นยำเลย
ก็ยำนั่นนะ
อ่า
คิดว่ายำนั่นแหละแต่ว่าเขา
มีน้ำตาลแน่เลย
เออ ยำเลยแหละแต่เขาใส่โคกเฉยๆซอส
ซอส
น่ะ
ไม่น่ากินนะ
เออ
ครับครับเมียก็
เออ น่ากิน
หอมเนาะ